มากราบสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมช่าง TeeTo Story อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เล็กนะครับรีเวลห้าร้อย แล้วก็เจ้า ZX สองห้า R ของเรานะครับ วันนี้เราจะไป ทะเลสาบทุ่งกุลาอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่งที่เราเคยไปตั้งแต่คลิปแรกๆถ้าใครติดตามนะครับ วันนี้เราก็มีจัดทริปอีกตอนนี้ก็เที่ยงกว่านะนัดกันตั้งแต่สิบโมงสิบเอ็ดโมงครับน่าจะไปถึงก็เกือบจะบ่ายสองครับ น่าจะบ่ายสองอะไรตอนนี้ก็รอพวกพี่โต้งพวกพี่ดัตนะครับมาจากทีมงานเราอยู่อยู่เออศรีสะเกษนะครับน่าจะออกมาแล้วแหละ เดี๋ยวรอสักพักเดี๋ยวเราก็จะเอารถออกรอเลย เป็นไงพี่ รอจนมันเลย เออติดเครื่องรอเลย <laughs> ดูครับนี่เหมือนเหมือนแกล้งไฮด้าเลยหน้ากากนี่ <laughs> นี่ กะเวลาน่าจะถึงปุ๊บไม่ให้ไม่ให้พักครับน่าจะให้ตีตีไปเลย ตอนนี้มันก็เที่ยงกว่าแล้วจะไปถึงก็น่าจะบ่ายสอง เที่ยงจะครึ่งแล้วครับ ติดเครื่องรอเลย นี่ถ้าว่าออกทริปเนี่ยถ้าว่าผมไปเนี่ยผมพร้อมตลอดเลยนะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็ได้ ZX25R แล้วก็ได้เปท้ายมาแล้วนะ ก็โอเคงานสวยใช้ได้แต่มันจะมันจะหนาขึ้นแล้วมันก็จะใส่ยากขึ้นนิดนึง เรารอ แต่ว่าถ้าว่าออกมาแล้วก็น่าจะมาแล้วนะ ครับก็จากนี้ไปทุ่งกุลาจากนี้ไปก็ประมาณเก้าสิบโลครับแปดสิบเจ็ดโลก็ตีไปเก้าสิบโลแล้วกัน เก้าสิบโลก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนิดๆ ติดเครื่องรอเลยนะ โอเคมาละ จะกินกาแฟอยู่แล้วพี่ ใครนะ อะไรพี่ อ๋อ ไม่มี อ๋อดีครับสวัสดีครับ โอ้ มาทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดคัน มันแล้วแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าคัน เอออะไรคุย เออเอาไว้ดีครับ ให้พี่ดัดดำเลยวะ ให้พี่ดัดดำเลยโอเคไป ไปเลยครับ พี่ดัดนำเลย เออพี่ นี่ออกมาใหม่ครับพี่ โอ้สวย ไปเลย นี่ <laughs> ไปผม อืมไฟเขียวพอดี ให้พี่ดัดนำเหมือนเดิมนะครับ นี่ <laughs> เราต้องแบ่งที่เรารีวิวเปลี่ยนท่อใหม่วันนี้ก็ไปใส่คิวชิป เอาเพิ่มนะครับ ขี่อยู่เก้าสิบนะครับ แต่ให้ผู้ใหญ่นำเลยนะทั้งพี่เล็กเออทั้งพี่ดัดทั้งพี่เล็ก เสียงท่อเพราะมากเลย เจ พี ไปเลยลูกพี่ พ้นพ้นพ้น ตั้งแต่ที่พี่แล้วครับพี่ดับไม่กล้าขี่แรงนะมีแต่คนมากแก เขาขี่ไม่ถึงร้อยนะ โอ้แรงเว้ย ได้อัดนะ ยาวไปยาวไปพี่ดัด จะเข้าโพสีครับ ขี่มันก็เดิมเยอะเลยเว้ย มาดูพี่ดัดเข้าโค้งดีกว่า พูดถึงเข้าพี่ดัดทำไมดังอย่างเงี้ย ลั่นมากเลย พี่ได้เข้าโค้ง อย่างเท่ <laughs> พี่ดัดเบรกเว้ย <laughs> พี่ดัด นี่พี่ดัดเข้าโค้งครับ ยาวไปพี่ดัดยาวไป เดี๋ยวจอดรอพี่บอยสักแป๊บหนึ่งกันนะครับพี่บอยบางโก ซัดแปดร้อย เป็นไงบ้างพี่อาร์ต เกือบไปใส่กับรถตู้แล้ว <laughs> รถตู้เกือบขาดครึ่งแล้ว ผมเห็นแล้วแหละผมเห็นนั่นอันนั้นออกมาแล้วมันต้องตัดแน่เลยคิดในใจ
ผมวิ่งมันจะมันจะเบรกมันไม่เบรก
มันไม่เบรกเจอขนาดมันมาทางนั้นแต่ก็มีกล้องนะพี่ชวนแต่ก็มี โอเคตอนนี้มาครบแก๊งกันแล้วนะครับผม เลิกเลิกยามยามดีเลยใช่ไหมเนี่ยบ่ายโมงกว่าเนี่ย <laughs> ไปเราไปถึงเราก็กลับเลยกันเลยเนาะ
พูดแล้วก็ออกกลับเลย
เออตอนนี้มีเท่าไหร่สิบสิบลำ วันนี้มี Z แปด Z เก้าอย่างเยอะ อะไรพี่ ขับได้
พี่พี่รู้ทางอยู่เนาะ
รู้อยู่
ผมไม่รู้
ถ้าพาลงก็คอยลงด้วยกันนี่แหละ ไป ไปหลงไม่หลงก็ลืม โอเค เดี๋ยวรอน้องอีกคนหนึ่ง
แบบสวย
สวยไหม พี่เอ็มอยู่อุบลครับ มีทั้งหมดกี่ลำเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้า สิบ สิบสิบลำนะครับผม มาแล้วมาครบแล้ว โอ้ร้อนมากเดี๋ยวไปนี่ไปโดดน้ำเลย เดี๋ยวผมจะเป็นคนนำเองนะ มาเลยจ้ะ โอ้ยร้อน ไปท่าตูมสิบเจ็ดกิโล พร้อมโดดน้ำ รอเลย เพราะตอนนี้รถฟอร์ดมีปัญหา มันเปิดรถพี่ฟอร์ด เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคตอนนี้รถน้องฟอร์ดนะ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ มีปัญหานะครับผมผมก็เลยมาจอดรออยู่ตรงนี้เลยเนี่ย เอาแล้วน่าจะโอเคละ จอดรอก่อน ไปเลยพี่ไปเลย ไปคันสุดท้ายแล้ว <laughs> รถน้องฟอร์ดมีปัญหานิดนึง ไป ชิวเหมือนเดิม <laughs> ปาดง่วงคือลายแฉพอยังนี่ อืมช่วงนี้ก็ทุ่งกุลานะกำลังเกี่ยวข้าวกันเลย โอเคเดี๋ยวผมนำเองครับลูกพี่ <laughs> ถึงแล้วครับทะเลสาบทุ่งกุลา สายสายระวังสายเด้อ โอ้คนอย่างเงียบเลย เห็นคนไหมวะ พี่มันเปิดไหมพี่เนี่ย มันเปิดไหมล่ะพี่มันไม่เปิด เงี้ยเนาะไม่ได้ศึกษาเส้นทางก่อนมา จบแล้วทริปนี้ มันปิด
ไม่มีใครไป ไปดูข้อมูลมาก่อนเหรอ
นี่ไงพี่โต้งไงดูข้อมูลมา
พี่ว่าเปิดแล้ว เขาเปิดกันหมดแล้วไงเปิดประเทศแล้วไง เขาเปิดประเทศกันแล้ว ก็นึกว่ามันเปิดแล้ว
เออจบแล้ว เอาไงดีพี่ต้องไปหาที่กินข้าวใหม่แล้วแหละ
อะไรนะ ก็เห็นคิดว่าเขาเปิดประเทศแล้วอ่ะ ใช่ปะล่ะเปิดประเทศที่หนึ่งอ่ะ ยังไงพี่กู
รถเป็นอะไรที่กิฟฟอร์ด
นี่ไงมันอ้าออก
โอ้ เอาหอดแมงมาด้วย
ยาพิษขึ้นพอดีกำลังมันเลย
รถมันแรงเกินเหรอ รถมันแรงเกินเหรอ
ใช่ลืมบอกเดี๋ยว แป๊บนึง
เป็น
เขาปิด
อ้าว
ไม่นึกว่าเขาเปิดแล้วเพราะว่าเขาเปิดประเทศแล้ว
ตอนที่กำลังซัดกับซัดกับพี่ประมาณร้อยสี่สิบ
เออ
มันมีรถสิบล้อสวนมาใช่ไหม
เออ
คือร้อยความเร็วร้อยสี่สิบอะลมมันก็แรงอยู่แล้วไง
เออ
พอรถสิบล้อสวนมามันมีลมแบบปึ้งมาโคตรแรงเลย
โอ้ที่สวนสิบล้อสวนไปใช่ไหมรถพ่วงอะ
ไม่รู้มันเป็นลมแบบไหนไม่รู้
ไม่มันมันมันจะรู้สึกอยู่เวลารถขี่ผ่านมันจะลมมันจะดูดเข้าไปในรถ
โอ้ยอ้าออกเลยอะ
มันแรงมาก
หรือมันแตกก็บอก
เข้ามาใส่รถเลยแฟริ่งเปิดอะ
เชือกป่ะ เอามันแตกเลยบอกฟอร์ด มันแตกหรือเปล่าเนี่ย
มันมันแตกอยู่แล้วพี่คือ
อ๋อมันแตกอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่แฟแฟริ่งรถผมไม่มันไม่แข็งแรงอยู่แล้วมันมันไม่สนิทกันอ่ะ
อ๋อ
แต่แต่แต่ก่อนขี่สองร้อยขี่อะไรมันก็ไม่หลุดนะ
เออ
แต่นี่มันเป็นลมลมปะทะแรง
ลมปะทะแรงใช่ไหม
มันปะทะมาปึ้งเลยมันก็
โอเคตรงนี้เราต้องหาที่ใหม่แล้วแหละ
ไปเร็วเร็ว ตีไฟสูงใสก็เห็นเห็นอยู่ไหม
ไม่เห็นเลย อยากจะลองซัดบ้างนิดเดียวไง เฮ้ยเดี๋ยวจึงเดี๋ยวหาสถานที่ใหม่กันครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็เฟลกัน ได้จะได้กลับเดี๋ยวไปหาหาร้านข้าวกินก่อนนะครับน่าจะกลับไปที่กินข้าวที่รัตนบุรี คลิปนี้ก็แถวนี้เป็นพื้นที่สีแดงเขาก็ยังเปิดไม่ได้เนาะ โอเคคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับไปกลับบ้านกันดีกว่า หิวข้าวก็หิวเล่นน้ำก็ไม่ได้เล่น ตัดเนี่ยตั้งใจว่าจะมาโดดน้ำโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย